แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ กล้าท้ารวยกับผมกายบลินครับเปิดศักราชใหม่ได้ไม่กี่วันช่วงนี้ผู้คนกำลังสนุกสนานอยู่กับกับการท่องเที่ยวหลังจากท่องเที่ยวเสร็จหมดเงินหมดทองไปเยอะบางคนอาจจะกระเป๋าแฟบไปเลยทีเดียวแต่ไม่เป็นไรคือรายการกล้าท้ารวยจะเติมเงินให้กับท่านผู้ชมทุกท่านส่วนจะเติมในรูปแบบไหนวันนี้มีคำตอบแน่นอนครับเพราะว่าคุณทิชานัทธนทิชานันนะครับซึ่งเป็นผู้นำบริษัท New เค ซี Life Network จำกัดนั่งอยู่กับผมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเป็นไงครับปีใหม่ไปเที่ยวไหนมา
เที่ยวแถวบ้านค่ะ
เที่ยวแถวไหนแถวบ้าน
นนทบุรีค่ะ
นนทบุรีโอ้นี่ไม่ได้ออกต่างจังหวัดไม่ได้ไปนู่นไปนี่หรือว่าถือว่านนท์นี่อยู่ต่างจังหวัดแล้ว
ค่ะ <laughs> อยู่ต่างจังหวัดแล้วค่ะ
อยู่ต่างจังหวัดแล้วนะเป็นไงวิถีชีวิตธุรกิจการค้าตอนนี้เป็นไงฮะ
ค่ะ อ๋อ ก็มีคนโทรโทรมาสั่งเยอะค่ะทั้งทั้งเหนือทั้งใต้
ครับ อืมอืม
ค่ะทั้ง
หมายถึงตั้งแต่ออกรายการกล้าท้ารวยไปเออท้ารวยไป
ใช่ค่ะ
ก็มีผู้คนหลั่งโทรหลั่งไหลเข้ามาเต็มไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับเป็นไงมีความสุขไหมในการทำงานร่วมกับ New เค ซี Life
มีความสุขค่ะ ทานดีแล้วก็สุขภาพดีขึ้นด้วยค่ะ
ครับมันเป็นยังไงไหนไหนยกตัวอย่างสักอย่างกองเขียวนี่มันคืออะไร
ตัวซินวี่นะคะ
ซินวี่
ค่ะ ซินวี่ตัวช่วยลดน้ำหนัก
คืออะไร ครับ
ทานแล้วก็ขับถ่ายดีด้วยแล้วก็กระชับกล้ามเนื้อ
อืม ครับ
ค่ะ กระชับกล้ามเนื้อด้วยทำ
เพลียไหมเวลาทานเข้าไปแล้ว
ไม่เพลียค่ะ
อืมกี่กี่นานไหมกว่าจะรู้ว่ามันมันดีเนี่ย
ก็ทานสักกล่องหนึ่งก็รู้แล้วค่ะ
กล่องหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ครับเขาบอกว่า กินเข้าไปแล้วตื่นเช้ามาเนี่ยถ่ายถ่ายเกือบจะหมดพุงเลยไม่รู้จริงเปล่านะพูดถึงนะแต่ไม่เพลียเขาบอกไม่เพลีย
ดีค่ะ ไม่ค่ะ ใช่ค่ะไม่เพลีย
เขาเรียกขับของเสียออกไป
ค่ะ
นี่คือซินวี่
ใช่ค่ะ
กล่องเขียวข้างหน้าผมนะท่านผู้ชม
ค่ะ
และอีกตัวหนึ่งคือตรงกลางนี่ New เค ซี Life Plus
อ๋อค่ะ
อันนี้คืออะไร
อ๋อ ตัวเบต้ากลูแคน
เบต้ากูแคน
ค่ะ ผสมกับพลูคาว
อันนี้เออเป็นไง
ตัวนี้ สารเบต้ากลูแคนเนี่ยเป็นสาร
มากที่สุด
มหัศจรรย์เลยค่ะ เพราะว่าท่านดรสมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข
เออ ครับ เออ
ท่านเขียนเป็นหนังสือเอาไว้เลย
ครับ
ว่าเป็นสารมหัศจรรย์ที่ค้นพบในทศวรรษนี้เลย เพราะว่ามันจะช่วยทำให้ภูมิต้านทานเราดีขึ้นทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยมันฉลาดมันรู้ว่าอ๋อไอ้นี่เป็นเซลล์มะเร็งนะ
อืม อืม
มันก็จะเข้าไปทำลายเซลล์มะเร็ง
ไปเขาเรียกว่าลุมกระทืบ
ใช่และ
เซลล์มะเร็งเลย
ใช่แล้วยังมีภูคาวด้วย
เออ แล้วภูคาวปกติคือมันดังเรื่องภูมิ
คุ้มกันอยู่แล้ว
ภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
แล้วสองอย่างนี้มารวมกัน
ก็ยิ่งดีไปใหญ่เลย
เป็นหนึ่งเดียว
ใช่ค่ะ
นี่คือเขาเรียกว่าไอ้ตัวกลางนะผู้ชมฮะกล่องกลางคือ New เค ซี Life
ค่ะ
Plus
ค่ะ
แถม Plus ด้วยอีกนิดนึง
ค่ะทานแล้ว
ไอ้ตัวนี้รับรองเรื่องสุขภาพเนี่ยไม่ต้องห่วง
ค่ะดีดีมากเลยแล้วผิวก็สวยขึ้น
อืม ครับ
ค่ะ
วันนั้นนะท่านผู้ชมผมล่อไปสี่เม็ดจริงๆให้กินแค่สองแคปซูลแคปซูลหรือสองแคปซูลนะแต่ผมพวกโรคดื้อยากินไปสี่เม็ดก่อนนอนตื่นมารู้สึกเออร่างกายมันมัน
ค่ะ
work นะพูดถึงมัน work ถือว่าใช้ได้เลยเพราะว่าภูคาวเนี่ยจริงๆผมชอบมาแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่ยุคสมัยก่อนเนี่ยเป็นเป็นน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ภูคาวน้ำเนี่ย ผมว่าผมได้เป็นสื่อคนต้นๆนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงนะเป็นคนต้นๆที่เรียนรู้เรื่องเกี่ยวเรื่องภูคาวเพราะว่ามีนักวิจัยเนี่ยเขามานั่งคุยกับผมโอ้โหหลายรอบเลยแต่ตอนนั้นยังไม่มีอย.เขาบอกจะให้ผมช่วยวางแผนทำตลาดพอไม่มีอย.ผมก็เลยไม่ได้ช่วยอะไรเลยพอหลังจากนั้นกระแสภูคาวก็แต่ตอนนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ก็คือเบต้า
กูแคน
คูแคนบวก
ค่ะ
ภูคาว
ภูขาวค่ะ
ของ New เค ซี Life Network
ใช่ค่ะ
นี่เราเรามาพูดเขาเรียกว่าข้อมูลจริงๆให้ฟังครับอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
บี วัน เป็นไง
ก็ บี วัน ก็ดีสำหรับผู้หญิงนะคะ
ตัวไหน บีวัน
ค่ะ
คือตัวนี้นะกล้องซูมหน่อยอ่ะครับนี่อ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
บีวัน
ค่ะ
นี่นี่สำหรับผู้หญิง
ใช่ค่ะมีตังกุยนี่ช่วยเรื่องเกี่ยวระบบเลือดของผู้หญิงโดยเฉพาะเลย
เป็นไง เออ
ค่ะแล้วยังมีขมิ้นชันด้วย
ครับ
ค่ะซึ่งขมิ้นชันนี่ช่วยเรื่องในการเปลี่ยนโปรตีนจากเนื้อสัตว์ไปเป็นคอลลาเจน
อ่า ครับ
ค่ะคือทานแล้วผิวก็จะสวยขึ้น
อืม ฮะ
นะคะแล้วระบบภายในก็จะดีเพราะว่าระบบเลือดลมดีขึ้น
ครับ มีหน้าหน้าเปล่งปลั่งหน้าดูท่านผู้ชมเนี่ยนี่ดูใกล้ๆเลยเพราะว่าทานใน
ค่ะ ค่ะ
บี วัน พวกนี้มันไปเสริมสุขภาพ
ใช่ค่ะ
มันมีเบต้าคูแคนบวกกับแอลคูต้าไทโอน
ใช่
คือสองไอตัวนี้นะ
ด้วยมีด้วย
ก็เรียกมีตัวสุดยอดผสมอยู่
ค่ะ
ไอเรื่อง
ส่วนประกอบดีๆทั้งนั้น
ไอเรื่องฟิกกระชับไม่ต้องห่วงนะเพราะนี่มันเป็นต้นตำเขาเรียกว่าต้นตำรับ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
นี่เราพยายามที่จะพูดให้เขาเรียกว่าออเดิร์ฟก่อนให้มีความเข้าใจก่อนเขาเรียกเปิดมาปีใหม่เนี่ยถ้าเกิดเราไม่นำร่องเลยบางทีคนลืมไปแล้วปีที่แล้วอาจจะออกไปบ้างบ้างใช่ไหมบางทีคนแบบเพลินกับเรื่องการมึนเมาเดี๋ยวจำไม่ได้ว่าเป็นยังไงเลยเอาข้อมูลเรื่องสินค้าสองอย่างนี้มาเล่าให้ฟังนิดนึง
ค่ะ
หลังจากที่ทานไปแล้วเป็นไงฮะ มีมีมีความรู้สึกว่าชีวิตชีวาไหม
อ๋อ
มีชีวิตชีวาไหม
ก็ดูดีขึ้นค่ะสดใสขึ้น
ครับ อืม
ไปไหนก็มีคนทักค่ะ
ว่าว่าเอ๊ะทำไม
ว่าสวยขึ้น
ทำไมผ่องขึ้น
ค่ะทั้งที่
อ่า
เดือนหน้านี้จะครบห้าสิบเก้าแล้วนะคะ
ผู้ไปเล่นมันนะจะให้ทายผมคิดว่าประมาณสักสี่เจ็ดสี่แปดแล้วเนี่ย ห้าสิบเก้าแล้วมันหลอกผมเปล่าเอาบัตรมีมาไหมเนี่ยมาดูซิ
เดือนเดือนหน้า เดือนหน้าจะเต็มห้าสิบเก้า
โอ้ แต่หน้ายังผ่องอยู่นะท่านผู้ชมฮะ
จะย่างหกสิบอยู่แล้วค่ะ
เออ เพราะว่าทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพวกนี้นี่พี่ยารักษาโรคนะบอกไว้ก่อนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสุขภาพ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทำให้ร่างกายดีแจ่มใส
ใช่ค่ะ
ครับและที่สำคัญมาเข้ามาร่วมบอกบริษัท New เค ซี Life ดี มีคนเข้าฝันมาเลย
อ๋อ
ที่ที่มาร่วมเนี่ย
ก็ ก็มีคุณประเสริฐเชิญมาค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณไปเสริฐแท่งทองมา ประเสริฐประเสริฐไหนก็ต้องบอกให้หมดที่ฮะประเสริฐแท่งทองหรือประเสริฐแซ่โลสประเสริฐอะไรก็ ประเสริฐอะไรไม่ต้องบอกนะอ่าโอเค เป็นที่รู้กันกันแล้วกันนะใช่ไหมทำไมกลัวกิ๊กรู้จักไง
ค่ะ
โอเคนี่ล้อเล่นนะฮะคือปีใหม่มันต้องคุยสนุกสนุกท่านผู้ชมบางทีเราไปเครียดเกินไปทำให้ท่านผู้ชมอาจจะเครียดมากใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
คือในที่สุดคือเข้ามาร่วม นานยังฮะ New เค ซี Life เนี่ย
ก็ปลายปีที่แล้วอะค่ะ
ปลายปีที่แล้ว
ค่ะ
ก็ยังไม่ถึงเดือนนะเพราะบริษัทที่เพิ่งเปิด
ใช่ค่ะ
จะบอกว่าหลายเดือนก็มึงก็หลอกเขาใช่ไหมนี่เพิ่งเปิดยังไม่ถึงสองเดือนเลย
ค่ะ
แค่เดือนกว่านิดๆ
อืมค่ะ
เป็นไงครับบรรยากาศ
ก็มีทีมงานตามมาเรื่อยๆค่ะ
ทีมงานไง
อ่าก็ โทรศัพท์มาค่ะจากที่เขาดูไปแล้วก็เพื่อนๆอ่าที่เห็นว่าเราดีขึ้น
เออ ครับ เออ เออทำไมเปล่งปลั่งหน้าดูปกติหน้าโทรมๆเห็นออกรายการทีวีทำไมดูสวยขึ้นใช่ไหมโทรมาสอบถามดูตอนแรกอาจจะยังไม่สั่งซื้อหรอก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อธิบายไป
ค่ะ
เป็นไงเรื่องธุรกิจแผนการตลาดของบริษัทนี้
ก็ทำง่ายค่ะเพราะว่ามีสองขาไบนารี่นะคะ
ครับ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีตอบโจทย์ด้วยอย่างตัวซีวีมีคนทานไปแค่กล่องแรกเนี่ยเขาลดน้ำหนักเขาลด
อ่า ครับ
ไปกิโลกว่าดีใจใหญ่เลยแค่เพิ่งทานไปสองสามวันนี่น้ำหนักลดแล้วเขาดีใจ
เออ อืม
ค่ะแล้วก็แผน
ไม่ไม่ไม่ถามเลยเวลาน้ำหนักลดแล้วโทรมเปล่า
ไม่โทรม
มันมีบางยี่ห้อโอ้โหแบบเหมือนกับผีเลยโทรมตาโหลเหี่ยวด้วยอย่างนี้
ไม่โทรม ค่ะ ค่ะคือ
แล้วเป็นไงทีนี้
แผนธุรกิจมันก็ง่ายด้วยค่ะมีแค่สองขาก็ก็ชวนมี
ครับ เออ
upline ช่วย
ครับ
ด้วยค่ะแล้วเราก็
ครับ
ทำด้วย
ฮะ
ก็จะง่ายขึ้น
อืม
ค่ะเหมือนกับว่าเป็นระบบที่ช่วยกันน่ะเป็นทีมเป็นทีมเวิร์กค่ะ
ครับ อ่า ครับ เดี๋ยวช่วงหน้าท่านผู้ชมเราจะมาเจาะใจนิดนึง ว่าการที่จะสร้างความสำเร็จในบริษัท New เค ซี Life Network จำกัด แบบฉบับคุณทิชานัทเนี่ย ทำยังไงพักครู่เดียวครับ
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอดฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันน่ะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อยถูกต้องที่สุด
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือกดีวันเพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
สนับสนุนโดย
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
พบกับช่วงที่สองของรายการกล้าท้ารวยครับวันนี้เช่นเคยครับผมมีผมสมศักดิ์ล้อมทองเป็นผู้ดำเนินรายการ ท่านผู้ชมครับในสังคมไทยทุกวันนี้นะฮะเป็นที่รับรู้กันว่ามีอยู่สองหัวข้อในวงการสนทนาที่ห้ามพูดคุยเลยเด็ดขาด หนึ่งก็คือเรื่องการเมือง สองก็คือการชักชวนเข้าทำธุรกิจเครือข่ายขายตรง ในส่วนของเรื่องการเมืองนี่ผมข้ามเลยผมจะไม่พูดถึง ในส่วนของการชักชวนกันทำธุรกิจขายตรงนะฮะสาเหตุเพราะว่า ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะฮะถ้าท่านผู้ชมติดตามข่าวสารในหนังสือพิมพ์หรือในอินเทอร์เน็ตจะพบว่า ในทุกๆบริษัทในหลายๆบริษัทนะครับ มีข่าวว่ามีการหลอกลวงฉ้อฉล ประชาชนผู้บริโภคที่อยู่ทางบ้าน ใครมีเพื่อนที่สนิทกันมากโตด้วยกันมาเรียนด้วยกันมา มีการชักชวนเข้าทำธุรกิจขายตรงแตกคอกัน พี่น้องนอกจากทะเลาะกันเรื่องมรดก ถ้าชักชวนเข้าธุรกิจขายตรงเมื่อไหร่ ความแตกแยกหนักเข้าไปกว่าเดิม แม้กระทั่งสามีภรรยา เตียงหักหย่าร้างมาก็เยอะ ปริศนาข้อนี้เรามีแขกรับเชิญอยู่ท่านหนึ่งซึ่งคร่ำหวอดอยู่ในวงการธุรกิจเครือข่ายขายตรงมานานพอสมควร เราจะมาสอบถามดูว่า สิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมันจริงเท็จอย่างไร ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าพบกับคุณดารานันท์ครับสวัสดีครับพี่นันครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่นันแล้วกัน
ดีค่ะ
พี่นันครับที่ผมกล่าวเกริ่นในต้นรายการเนี่ย ความเป็นจริงมันมากน้อยแค่ไหนมันน่ากลัวอย่างที่ผมกล่าวไหม
ค่ะอาจารย์ จริงๆแล้วมันก็น่ากลัวถ้าคนไม่เข้าใจในวงการขายตรงจริงๆนี่น่ากลัวมากนะคะแต่เรานี่มันช่ำชองหรืออยู่ในวงการนี้แล้วแต่การขายตรงนี้เป็นอาชีพที่บอกตรงนะ
ครับผม
ทำแล้วจะเลิกไม่ได้
เสพติดพูดง่ายๆครับผม
เพราะ ใช่เพราะมันมีเสน่ห์มาก เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่า เราทำทำงานน้อย
ทำงานน้อยครับผม
ฮะแต่ได้เงินมากกว่าเงินเดือนประจำ
เอ๊ะผมเห็นทุกบริษัทก็พูดกันอย่างเงี้ยนะ แล้วมัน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 ยังไงฮะคือทำงานน้อยแต่ว่ามันได้เงินมากช่วยอธิบายตรงนี้นิดหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แทนที่เราจะทำงานคนเดียวนะคะเหมือนการทำงานราชการไปตอกบัตรแล้วก็ทำงานคนเดียว
อืม ไม่มีอิสระพูดง่ายๆครับ
หาไม่มีอิสรภาพห้าโมงถึง
ต้อง
อ่าอ่าใช่ต้องออกทำงานนะคะสองโมงตอกบัตรห้าโมงออกนี้เป็นประจำทุกวันทุกวันเงินเดือนแล้วก็ได้ประจำเท่านั้นนะคะแต่การทำงานขายตรงนี่เราตื่นเช้าสายบ่ายเย็นไม่มีใครบังคับเรา
ออก เลิกงานแหละครับผมเสาร์อาทิตย์ครับผม ครับ ลงทุนล่ะครับเยอะไหม
ลงทุนน้อยที่สุดค่ะ
ครับผม
แล้วไม่ต้องเสี่ยงนะคะ
อืม
การขายตรงไม่มีการเสี่ยงเรื่อง เรื่องเรื่องการทำงาน
ครับ
ซื้อของได้ของ
ครับ
นะคะแล้วก็ยังได้สายงานที่ทำงานการตอบแทนที่ยุติธรรม
ครับ
บริสุทธิ์ยุติธรรมสำหรับบริษัทเราต้องเลือกนะคะ
ครับ ครับผม
บริษัทที่มี เจ้าของเป็นคนที่มีคุณธรรม
ครับ
นะคะแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสมาชิกโดยแท้จริงไม่เปลี่ยนแผนไม่เอ่อ
ครับผม
เพิ่ม มูลค่าสินค้าพอสินค้าดีหน่อยก็เพิ่ม
ครับ
นะคะพอสินค้า
เริ่มขายดี
ขายดีเปลี่ยนแผน
เปลี่ยนแผนการตลาดครับ
ฮ่า นี่แหละก็คือปัญหาของขายตรงแต่แล้วเราก็ยังต้องทำต่อเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่เราติดซะแล้ว
อืม อืม
นะคะการขายตรงนี้มีคนทำงานแทนเรามากมาย
อืม
ซึ่งเราเองไม่ไม่ต้องไปทำเลยเพียงแต่ช่วยเหลือดูแลเขาเบื้องหน้าเบื้องหลังที่เขาไม่สามารถทำได้เป็นต้นว่าการทำคอมพิวเตอร์
ครับ
ที่จะต่อสายงานผิดถูก
ครับ
บางคนเขาทำเป็นซื้อขายเป็นแต่ทำต่อสายงานไม่เป็น
ครับ ต่อสายงานไม่เป็นครับผม
ก็คือการไม่ได้เงิน
ไม่ได้เงิน
แล้วก็หาว่าบริษัทนั้นไม่จ่าย
อ๋อคือคือปัญหานี้ก็คือที่อ่าอย่างที่พี่นันประสบมาก็คือว่าเอ่อผู้ที่เป็น downline หรือผู้ที่อยู่ใต้เราเนี่ย
ถูกต้อง ค่ะ
ก็คือเขาไม่มีความสามารถในด้านคอมพิวเตอร์
ใช่ค่ะ
เขา เปิดดูสายงานไม่เป็นเขาไม่รู้จะลงคะแนนซ้ายหรือคะแนนขวาใช่ไหมค่รับคือปัญหานี้คือปัญหาหลักที่ประสบกันมา
ใช่ค่ะ ใช ค่ะ ค่ะ
พี่นันเนี่ยคร่ำหวอดมาผมดูแล้วเนี่ยก็คงจะหลายปี
ค่ะ
สิ่งที่พี่นันเคยเจอมาแล้วทำให้พี่นันท้อถอยในวงการธุรกิจขายตรงเนี่ยมีอะไรบ้างครับ นึกอยากจะเลิกบางครั้งจิตใจมีมั้งครับ
มีค่ะ
นั่นคือ
มีเหมือนกัน
นี่อืม
ท้อแท้นะคะ
สาเหตุเพราะอะไรครับ
เพราะว่าการทำงานกับแม่ทีมบางคนเนี่ย
อืมสำคัญก็เอาเลยครับ
นะคะ สำคัญมาก
ครับผม
บางทีเราส่งข้อมูลให้อย่างเงี้ย
ครับผม
นะคะ แล้วก็ไม่ทำอย่างที่เราพูด
อืม
บางทีซื้อของเยอะแยะโอนเงินเข้ามาให้
ครับ
นะคะแล้วก็ไปปิดยอดตัวเองซะหมดนะคะ
อืม
แล้วก็ทีมงานใต้สังกัดของเราและใต้สังกัดเรา
ครับ
ไม่ได้เงิน
ไม่ได้